แหวกดีๆนะเดี๋ยวมีงูมาอ้าวใส่ถุง
ไม่ได้เห็น
ดูแหวกเขาต้องแหวกขึ้น
ตัว
เออแล้วเห็นลูกก็เก็บ แต่ลูกเล็กๆไม่เก็บ ลูกใหญ่เก็บ เออได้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 แล้ว
นี่เหรอ
พวกสองได้แล้วลูกหนึ่งเออ
ดูเฟรมได้ลูกหนึ่งเหลือง
เออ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 
น่ะเฟรมได้ลูกหนึ่งเหลือง
ก็นี่มันเบิกบานไปด้วยนี่หอยอีตรงอีเต็งเนี่ย
เนี่ย เห็นไหม
เห็น
เออ
หอยตรงเต็งไปหมดเนี่ย
ตรงมือ
นี่
โห
เออ
เยอะมาก
เนี่ยแล้วทำไมอ่ะเนี่ย
โอ้
แล้วทำไมตาอยู่ที่ไหนอ่ะ ตาอยู่กับยายอยู่
ปลาอยู่นี่
อ้าว
เนี่ย
เอาดูดิ
เบิกบานเลยอะ
อยู่แล้วอ่ะเอาให้เอามาเดี๋ยวเอาลูกเล็กนะไม่เอาลูกเล็ก
เออ ลูกเล็กไม่เอา ลูกเล็กเขาไว้มันโต เอาลูกโตโตมัน
ลูกเล็กให้มันโต
เออ เอาลูกโตโตมัน
เมื่อกี้หนูเจอแล้วอ่ะมันกะ
เออ
มันหายอ่ะ
เนี่ยมาทางนี้
อีกอีกฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง
พวกสองพวกสองมาทางนี้
ค่ะ เฮ้ย
นะแหวกขึ้น
เฮ้ย แหวกแหวก
อ่า
โอ้หาได้เต็มเลยอ่ะ
เออน่ะ เออ เบิกบาน
เจอ เอ้ยอย่างเอาอะ
เออ
ผมไม่ได้เอาเลยแต่ที่เจออะมันไม่เยอะไม่ค่อยเอาลูกเล็ก
ไม่ต้องแย่งกันเน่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 แฟม
นี่ไง แม่
เน่
นี่ไง
อืม
เอามา
แล้วนี่อีกอ่ะ
ใส่ถุง
เน่
อืม
ให้
โอ้โห
มาใส่ถุง
ต้นเล็กแต่ดกเนาะ
โอ้ยเบิกบานเลยอ่ะ
อืม
เดี๋ยวอีกหน่อยก็เพียบ
ครับ
อืม
มาดูฝั่งนี้บ้าง
อ่าดูไป เดี๋ยวไปดูตอนนู้นนี่
เดี๋ยวขอดูด้วย เจอ
สาวจบกินผัก
เฮ้ยโตแล้วสองอัน
อืม
ก็สาวจบกินผักเนี่ยอ่าเจอก็เก็บไปสิ
ไม่เอาต้นเล็กๆเนี่ย
แต่ลูกเล็กไม่เอา
เนี่
แล้วคิดว่าลูกเล็กปะ
ยหนูโตแล้วแล้ว
อ่าไปไปไป
ไหนมาดูหน่อยว่าได้เยอะขนาดไหนนะครับ
โน่น
ถือว่าได้ได้พอมือเนาะ
เอ้ย ไปกันเถอะ
เดี๋ยวไปดูตอนนู้นกันนิดสิ
ไป
ลุย
ลุย
ลุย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 
ลุย ลุยกัน
กำลังเป็นดอกกัน
อ่า
ยังยังเล็กอยู่ เดี๋ยวไว้ไว้รอบหน้าไม่เป็นไร
นี่ ไม่ใช่ นี่มันเอาได้แล้ว
เอ้ยเจออะ
เดี๋ยวอีกสองวันมา
เออ
เจออะ
เออเออ
ไม่ได้เลยนะ
มีมดแดงอะ
เอา
อะปิดแล้ว
เออเอออยากเอาลูกมั่ง
เอาหนู หนู
มันมีแล้ว ที่เจอตรงรังมดแดง
เนี่ยมันได้งั้น
อืม
เนี่ยพวกจองเนี่ย
โอ้เออเจอด้วยลูกหนึ่งอะเด็กเล็กไม่เอาใช่
แล้วแต่หากันไป
ไอ้โตแล้ว
ว่าตรงไหนมันมี
นี่ไงดูอย่าเอาต้นเล็กๆเว้ย
ตรงไหนมันมีภูเก็ตมีหมูกี่คนก็สนนี่มีกี่สองวันมันก็โตแล้ว
เปิดดูและเปิดดู
เห็นไหม
นี่เหรอ
อืม
แต่ลูกมันเล็กแล้วนะ
อืมลูกเล็กก็เอาไว้วันวันอื่น
อ้าวแล้วใครทำหล่นเนี่ย
นะครับ
หนูเอง
ไหนขอดูหน่อยโอ้โห เยอะเลย
เนี่ยเฮ้ยนั่ง
นั่นน่ะอ่า
กินไม่เป็นมดแล้ว
นะครับ มาโชว์กล้องหน่อยไหนดูหน่อยเออเนี่ยครับ ได้ประมาณหนึ่งมื้อเลยเนาะ
นี่อะไร
เนาะถือว่าอาหารเพียงพอกับการบริโภคนะครับนะครับ
อ่า
มะเขือนะครับ หวานมากอร่อย
เนี่ย
กรอบ อร่อยมาก
นี่ไง
ไปแก้ม
อ่า
กับเมนูต่างๆได้เลยนะครับ กินแกงใต้ก็ได้ แก้มก็เป็นผักแหนม เป็นผักแหนมแกงใต้นะครับ แล้วก็
เรื่องเดียว
จิ้มน้ำพริกกะปินะครับ จิ้มน้ำพริกกะปิเอาไปแก้มกับแกงก็อร่อยนะครับเนาะประโยชน์มากมายนะครับ
หนูได้แล้วน้อง
หมา
นี่
มา
เนี่ย
อ่า
ไอ้ใครสือวะ
นะครับ
หามันมากิน
อืม
มันไม่กินหรอก มันมากินต้นมะขาม ไปหาไปหาให้มันกินหน่อยดิเออดูปลูกอันนึงไว้อยู่ไหนปลูกอันไหน?
อืม